เอ้ยบอสปูเกิดด้วยไม่ใช่บอสอันนั้น
โอเคโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนะครับ Airport นะครับ วันนี้มาอยู่กับ BOSS นะครับ EP 5นะครับ แล้ววันนี้นะคะเราตามสัญญานะครับ วันนี้เราจะมาฆ่าบอสปูกันนะครับ ตามสัญญาเลยนะครับ เพื่อน เอากันเลย เอาเลย เอาไอ้ตายเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เองเร็วๆเขาก็จะตายแล้วเนี่ยเพิ่งเปิดมาเองนะทุกคน นะ ทุกคนมีคนโยนถังขยะใส่บอส โอ้ตาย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 คือตายตายตาย โอ้
ไปกินน้ำ เอ้ย
เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมา
มังกร
เอาชนะบอสปูให้ได้นะคะซึ่งปูเนี่ย ผมเนี่ยต้องแบบอันนั้นอะ ต้องเป็นปูให้ได้อะหรือไม่ก็ บอสของผมอะ เป็นปูก็ได้ นี่เขา เอ็งจะตายแล้วเอ็งจะตายเอ็งลงโดนเอ็งลงไหน
ไม่ใช่คนที่โตมาแต่เขาไม่รับหรอก เปิดแล้ว
ใคร
รับเปิดได้มีทำของ มาด้านขวา
โอ้ยเอ้ยบอสปูใกล้ตายแล้วบอสปูใกล้ตายแล้ว โจ
เองต้องรอมาตรงเขา
เอ็งอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาจะ
มาตรงเขา
มาแล้ว เข้าใจไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะเอามันไม่ใช่อันนี้เรารอบอสปูเกิดอีกหนึ่งครั้งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่งใกล้ตายแล้วมีตัวหนึ่งใกล้ตายแล้วเขาขอ
ขอข้าวโพดไป
แล้วภารกิจวันนี้เราจะมาทำอะไรเชียน
แล้วเมื่อกี้เราไปบอสปูเสร็จแล้วเรามาต่อสู้กันเลยมา
วันนี้ครับเป็น EP 5นะครับเรากับบอสนะครับ ตอนนี้เราจะไปทะเลทรายทะเลทรายจะได้ไม่มีคนมากวนเตรียมอาวุธด้วย เองเหมือนเองจะต่อให้เขาอ่ะ เหมือนมากเลย เหมือน
เอง มาตรงนี้เองยืนอยู่นี่นะเดี๋ยวเขาไปยืนอยู่สุดตรงนู้น แล้วเราก็บอกว่านี่ครับเราจะหนึ่งหนึ่งกันนะ
นะครับวันนี้เราจะมาหนึ่งกัน
ครับ
อันหนึ่งนะ
มา
3 2 1เริ่ม เขา ไม้มาเขามีกล่อง เฮ้ยอย่าเก เฮ้ย ดูพรุ่งนี้เขาใช้อันนี้ดีกว่า เขาว่าเขาไม่อยากใช้ skill พลังอื่น ไอตุนนี่ก็ตามติดชีวิตทุกที่เลยนะ ไอตุนเนาะตามติดชีวิตทุกที่เลย
มาเลยเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เว้ย
เขาไม่บอกหรอกว่าเขาใช้พลังอะไร เอ็งลองดู
เฮ้ยเมื่อกี้
อะไร
เฮ้ยมีดาบ lightsaber เอ็งมาดูดิเอ็งมาดูตรง lightsaber เอ็งดูดิ
เฮ้ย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 
แต่พอเราใช้มันจะกลายเป็นกระบองอ่ะเอ็งไปตรงนู้น เอ็งไปตรงนู้นก่อน หรือว่าเราจะ TP กันเลย
เออเดี๋ยวเขาขอ แป๊บหนึ่งนะไป แป๊บหนึ่งเขาขอเวลานอกเขาขอเวลานอก
เฮ้ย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 
อย่าได้โอ้พลังหมดเลยโอ้ทำไม
เฮ้ย
กูบอกว่ามันจะตามกูเนี่ยต่อยเลย
เฮ้ย
ได้ ไปไปไปเลย
หรือว่า
เอ็งไม่คิดจะมาตามเขาหน่อยเหรอ
เอ็งไปไหนอ่ะ
เขาอยู่ข้างต้นไม้นะเขาแอบเองอยู่
เร็วบล็อกเสร็จยัง
ใกล้แล้วเออ1 นาทีแล้วมาเลย
มาดิ3 2 1 เริ่มได้
สอง ไอ้ ทำไมทำ ยืนข้างต้นไม้ เขาจะบอกเลยนะยืนข้างต้นไม้มันไม่ได้ช่วยเก่งอะไรเว้ยมันพิ้วหลบได้เว้ย สำหรับเขาอ่ะมันพิ้วหลบได้ รู้ไหมเขาที่เขายืนข้างต้นไม้เขาจะพิ้วหลบเว้ย โอ้เขาไม่ชอบ skill เนี้ยมันโจมตีระยะใกล้อย่างเดียวเห็นไหมเนี่ย เขาไม่ชอบ skill นี้เลยเขา โอ้ท่าอีกวะเนี่ย จะไปอะไรไม่อยู่ตรงนี้แล้วจะไป
จะลันทำไมวะ
แป๊บเดียวนะเขาไม่มี skill ไหนแล้ว เดี๋ยวเขาหา skill ที่มันแบบ โคตรตึง
เองเล่นกองเด็กนี่แหละเดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยปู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 
ปูปูปู
มาเลยมาเลยอ้าวภารกิจมาแล้วภารกิจมาแล้ว ภารกิจมาแล้วภารกิจมาแล้วภารกิจมาแล้วมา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 
สวัสดีครับ สวัสดีมาเลย
นี่ไงหูเลือดเต็มด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับอันนี้นะครับได้ตามคำขอแล้วนะครับมาได้เลย ว่า
ไม่ ได้ของทางภารกิจ
อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะร่วมมือกับบอสของผมเอง มานี่
ไม่ใช่กระบองเหล็กสิ ไม่ใช่กระบอง
โอ้ตายเลยนะครับภารกิจมาแล้วนะครับคือฆ่าบอสปูเองภารกิจมาแล้วเว้ยต้องทำให้ดีที่สุด
เออ
เนี่ยรู้ไหมเวลาเขาใช้ฆ่าปูอ่ะเขาจะใช้เคโนสฆ่าเว้ย
เออใช่กีน้อยมันตึงไง เออเองถ้าเราฆ่าติดปุ๊บแล้วเราหาภารกิจได้เรา ยังไงก็ขอปิดคลิปเลยนะ
ได้ เอ็ง บอกไปก่อนตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่
เอาเต็มที่เพื่อนโดนกันไม่โดนกันเอาเลยเขาไม่อยาก
อันนี้นี่คือเกมของจริงเลย
เดี๋ยว ดีว่า
มามามา
ตายไม่เป็นไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ด้วยแต่ไม่รับ
เอ้ยมามามาเอ้ย เอ็งถ้าเกิดเราได้บอสปูทั้งสองคนแล้วล่ะ
ก็ของั้นเราก็มันสีได้คนเดียว
ก็มันจริงนั่นแหละก็มันจริงของเอง นี่เว้ยปูไม่ตายเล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 ยรีบฆ่ารีบฆ่า มันเขาจะไม่ได้ เขาขอรีบแปลงก่อนเลย อ๋อไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา
มันบินได้
เอ็งกดดิ
ตอนนี้ ตามสัญญาแล้วนะครับแล้วก็ฆ่าบอสปูเสร็จแล้วนะ
มาเอาเลย
ที่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเขาไม่บอก อายอ
ผมก็ไม่รู้ อ๋อเจอแล้ว
เออ นะครับมา เอ็งได้บอสปูยังเนี่ยก็บอกว่าเอ็งรีบใช้นะ
กดไม่ได้ตรงไหนมันเป็นบอสปูสิฮะ
เออ ไอตูนบอกว่าอะไรเนี่ย ต่อยเลย มีอะไร ก็บอกว่ารับสายกับไอจิวอยู่เก ได้ เฮ้ยมีคนใช้ตีมีคนใช้ตีแล้วรีบหนี ไม่พลังนี้ก็โคตรกากเลยที่เขาเลือก
จะมา
เอ็งรู้ไหม skill เนี้ยเขาใช้ทีแรกเขา ที่ซื้อแล้วก็ เออมีคนแย่งเองอ่ะมีคนแย่งศัตรูเขาเออตายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาเอ้ย เดี๋ยววิ หวายไม่ได้แดกกู เขาจะใช้ เดี๋ยวเขา ถ้าเกิดเขามี Robux แล้วเขาจะซื้ออันเนี้ย Martial Artist อะคือใช่ศิลปะการต่อสู้ไหมล่ะ
เองศิลปะในการต่อสู้เป็นตัวที่กำลังจะแจก
เฮ้ยมีเสียงด้วยเวลาเขาตาย นะครับก็ทำนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในการเล่นนะครับวันนี้นะครับได้ทำตามคำสัญญานะครับได้นะครับบอสปู อ่ะตอนนี้ครับจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับไป